มีแมวอยู่มากมาย
อุ๊ย งั้นพวกเราขอเสียงให้คุณแมวเหมียวหน่อยนะ ถ้าพร้อมแล้ว ลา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  ลาลาลา สวัสดีเจ้าแมวทุกตัวอุ้ย แมวทุกตัวเนี่ยเขาชื่ออะไรกันบ้าง เราขอไปลองแนะนำตัวเจ้าแมวก่อนนะวิ แมวตัวนี้ชื่อแมวอะไรจ๊ะ
คิงครับ
โอ้โห ขออีกรอบหน่อยเสียงดังๆนะ แมวอะไรนะครับ
แมวมากินครับ
โอ้โห แล้วแมวตัวนี้ชื่อแมวอะไรจ๊ะ
แมวกี้ครับ
โอ้โห แล้วแมวคนนี้ล่ะ
แมวมาดี
โอ้โห แล้วแมวคนนี้ล่ะ โอ้โห ท่าเขาเท่มากๆ ไม่ตามไม่ทันเลย แมวตัวนี้ล่ะ
มาเร็ว
คุณแมวมาวิว โอ้โห เจ้าแมวทุกตัว เอ๊ะวันนี้คุณแมวมาทำอะไรนะ
แมวทุกตัวปลูกดอกไม้
ปลูกดอกไม้เหรอ งั้น เราต้องชวน ดอกไม้ที่ยังไม่โตขึ้นมาแล้วล่ะ งั้นขอคุณเมล็ดขึ้นมาหน่อยจ้า ลาลาลา ลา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  เจ้าดอกไม้ เดี๋ยวเจ้าดอกไม้ไปอยู่ที่ที่ของเจ้าดอกไม้เลยนะ เจ้าดอกไม้ที่ยังไม่โต เอ๊ะ ตอนนี้ก็ดูโตแล้วนี่ ดอกไม้ไม่โตเป็นยังไงนะ โอ้ย ดอกไม้ตัวเล็กนิดเดียวเองนะ โอ้โห ดอกไม้ด้านนู้นด้วย ดอกไม้ใบบัว ตัวเล็กนิดเดียวเอง ใช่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  เอาละนะ เจ้าดอกไม้ก็ขึ้นมาแล้ว เจ้าแมวพร้อมจะปลูกดอกไม้หรือยัง ดอกไม้พร้อมจะโตหรือยัง
ดอกไม้
เรามาปลูกดอกไม้กันนะ ถ้าพร้อมแล้ว เจ้าเมล็ด ฉันต้องทำอย่างไร จึงจะทำให้เจ้าเติบโตเป็นดอกไม้ เจ้าเมล็ด ฉันต้องทำอย่างไร จึงจะทำให้
เจ้า
เจ้าเติบโต แข็งแรง ฉันต้องการน้ำต้องการสายลม ความอบอุ่น ทำให้ฉันเติบโต ดอกไม้กำลังโต
ดอกไม้กำลังโต
ราก
ราก
ลำต้น
ลำต้น
ใบ เจ้าใบไม้ ฉันต้องทำอย่างไร จึงจะทำให้เจ้าเติบโตเป็นดอกไม้ เจ้าใบไม้ ฉันต้องทำอย่างไร จึงจะทำให้เจ้าเติบโตแข็งแรง ฉันต้องการน้ำต้องการสายลม ความอบอุ่น พื้นดินและแสงแดด ดอกไม้กำลังโต
ดอกไม้กำลังโต
ค่อยๆโตขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น ราก ลำต้น ใบ ดอกไม้ โอ้ดอกไม้แสนงาม ช่างเบิกบานสดใส เต้นรำสุขใจ เพลิดเพลินลันลา โอ้ดอกไม้แสนงาม ช่างเบิกบานสดใส เต้นรำสุขใจ เพลิดเพลินลันลา ดอกไม้บานแล้ว ตบมือให้เจ้าแมวหน่อยจ้า เจ้าแมวเก่งมากเลยปลูกดอกไม้จนโตได้ขนาดนี้ แต่ว่า
เมื่อเวลาผ่านไป ดอกไม้ก็เริ่มเหี่ยว
ดอกไม้เหี่ยวไปเลยนะ โอ้สงสัยเจ้าแมวจะต้องลืมรดน้ำแน่ๆเลยเนี่ย My little flower crying, My little flower crying, My little flower crying, My little flower is sad. โอ้ยเศร้าไปทั้งแมวทั้งดอกไม้ทั้งคนดูเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหุย
แต่มีแมวอยู่ตัวหนึ่ง
อุ้ย ตัวไหนอะ ตัวนี้เหรอ อุ้ยแมวตัวนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
เพื่อนใจ
โอ้แมวเพลินใจเหรอ แมวเพลินใจจะมาทำอะไรนะ อ๋อ จะมาทำอะไรนะคะ
รดน้ำค่ะ
โอ้โห ไหน เจ้าแมวเพลินใจโชว์สเต็ปหน่อยได้ไหมจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วอ่ะลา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  ลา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  ลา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 
ให้ฉันช่วยนะ
ช่วยยังไงอะเจ้าแมว
รดน้ำค่ะ
โอเคเจ้าแมว ลุยเลยจ้า โอ้ ดอกไม้ดอกที่หนึ่ง โอ้โห โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ แมวทุกตัวร้องดีใจพร้อมกันว่า โอ้โหดีใจสุดๆเลย โอ้ดอกไม้แสนงาม ช่างเบิกบานสดใส เต้นรำกัน เต้นรำสุขใจ เพลิดเพลินลันลา โอ้ดอกไม้แสนงาม ช่างเบิกบานสดใส เต้นรำสุขใจ เพลิดเพลินลันลา
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แมวทุกตัวก็ช่วยกันรดน้ำ ดอกไม้ไม่เคยเหี่ยวเลย
โอ้โหดอกไม้ไม่เคยเหี่ยวอีกเลยงั้นเจ้าแมวกับเจ้าดอกไม้ เจ้าแมวช่วยพาเจ้าดอกไม้ไปที่บ้านจุดแดงได้ไหมอะกลับบ้านไปที่บ้านจุดแดงกันได้ไหม อุ้ยบ้านจุดแดงของทุกคนอยู่ที่ไหน นี่ วันนี้คุณพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อุ้ย อุ้ยไม่เป็นไรนะเจ้าดอกไม้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อยู่ทางนี้นะ มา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 ตรงนี้แล้ว เก่งมาก วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อยากจะมาร้องเพลงกับเจ้าดอกไม้กับเจ้าแมวได้ไหมจ๊ะ เพลงอะไรนะ You are my sunshine ใช่ไหม งั้นช่วยกันร้องเสียงดังๆเลยได้ไหมจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้ว คุณพ่อคุณแม่ คุณครูท่านไหน ร้องเป็นช่วยกันร้องด้วยนะคะ One two three You are my sunshine my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never Dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. เอ้า Away. ขอเสียงปรบมือให้ดอกไม้และเหล่าแมวด้วยค่ะ อุ้ยเรื่องก็จบแล้วแต่ว่าอยากจะมา bye bye รวมกันกับเจ้าสัตว์ด้วยได้ไหม ทุกคนช่วยเรียกสัตว์มาทีละตัวนะ เริ่มจากตัวไหนก่อนดี สิงโตเหรอ โอเค ทุกคนพร้อมกันหนึ่งสองสามสิงโต สิงโตมาแล้วอ่ะเหล่าดอกไม้ขึ้นมาข้างหน้ามาตรงจุดดอกไม้แล้ว ดอกไม้กับเจ้าแมวโอ้สิงโตมาหรือยัง โอ้โห สิงโตมากันแล้วโอ้โหตัวต่อไปตัวอะไรดี ลิง ลิงมาแล้ว โอ้โห อ่ะ เรียกคุณช้างพร้อมกันนะ ช้าง โอ้โห โอ้โห เจ้าสัตว์กับเจ้าดอกไม้แล้วก็เจ้าแมวขึ้นมาแล้ว อุ๊ย ตัวสุดท้ายจะลืมได้ยังไงที่เขาร้องป๊อกป๊อกป๊อกอ่ะ เจ้าไก่ แล้วตัวไหนนะที่ตอนนี้เต้นเป็นแล้ว ยีราฟจ๋า โอ้ยีราฟคอยาวนิดนึงนะ เวลาเขาขึ้นมาเขาจะเดินช้าหน่อยนะ โอ้โหยงั้นถ้าอย่างนั้น มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อยู่ตรงนี้นะเจ้ายีราฟเดี๋ยวคอยีราฟจะบังเพื่อนๆนะ เจ้าสัตว์เจ้าดอกไม้ เรามาโบกมือ bye bye นะ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนเอามือขึ้นมา Hey everybody, let's say bye. Hey everybody, let's say. Hey everybody, let's say ถึงเวลาโบกมือ bye bye พร้อมกันโบกมือสิพวกเรา โบกมือ bye bye โบกมือสิพวกเรา โบกมือและส่งจุ๊บสามทีขอบคุณมากค่ะ ตบมือดังๆได้เลย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ช่วยกันฝึกซ้อมด้วย แล้วก็ขอบคุณครูโบครูอีฟแล้วก็ครูเพลงนะคะ ที่ช่วยทำให้โชว์นี้สำเร็จไปด้วยดีนะคะ เดี๋ยวเชิญ
โอเคค่ะ
คุณครูโบ
จบลงแล้วค่ะสองชุดการแสดงขอเสียงปรบมือให้ดังที่สุดเลยค่ะ น่ารักไหมคะ?